ジャンボ地球の平和を守るため、遠い星から贈り物ジャンボゲス、叫べ直樹ジャンファイト、ヒーロー登場ジャンボゲス、ジャンボジャンボジャンボゲス。
คาซิยะกับเพื่อนๆมาตั้งแคมป์กัน ตอนบนของทะเลสาบนากาชิกันในวันหยุด วันนี้เสนอตอนเสียงร้องไห้จากทะเลสาบโครงกระดูก
อืม พวกคัตสึยะคงกำลังหลับอยู่ตอนนี้ฮะ
จริงสินะ
อืม
หรือว่าไม่จริง
อย่าพูดแบบนี้สิครับหัวหน้า
อืม
เออ
อืมอืม
เอาละขอกาแฟ
ค่ะ
อืมผมด้วยเนาะ
เฮ้ย โอ้ย โอ้ยไม่ใครอยู่มั้งวะเนี่ยอะไรเฮ้ยโอ้ยโอ้ยฉันไม่รู้เรื่องอ่ะโอ้โอ้โอ้เฮ้ยโอ้ยโอ้ยช่วยด้วยโอ้โอ้
<laughs> ข้าจะให้พวกมนุษย์มารู้ความลับในทะเลสาบแห่งนี้ได้ยังไงกัน ใครที่เข้ามาใกล้ต้องฆ่าให้หมด
อ่า ฮึบ <laughs> เจ็ดวัน
เกี่ยวอะไรกับเจ็ดวัน บอกได้มะ
โอ้ดีสิครับหัวหน้าตลอดเจ็ดวันมีแต่ความสงบไม่มีเหตุการณ์อะไรเลย
อืม จริงสินะ ความสงบนี่ดีจริงๆเลย หรือไงนาโอกิ
ครับ ผมก็ว่างั้น
เอ๊ะ เห็นว่าคาซึยะน่ะไปตั้งแคมป์ไม่ใช่เหรอ
ใช่ค่ะ ไปกับเพื่อนรวมเป็นสามคน
โอ้โหดีจังเลยนะครับเนี่ย
งั้นผมตามไปด้วยดีกว่า จะได้เป็นสี่คนไงนะ
จริงสินะ งั้นไปพรุ่งนี้ดีไหม
สดชื่นจังเลย
เออ เฮ้ยนายหลับสบายหรือเปล่า
อรุณสวัสดิ์ทุกคน ฉันหิวแล้ว
เออเหมือนกันเลยอ่ะ
ไปเถอะงั้นฉันไปเอาเศษไม้มา
นี่พวกหนูอะตั้งแคมป์ตั้งแต่เมื่อคืนหรือไงเนี่ย
ใช่ครับ
มีอะไรเหรอครับ
ได้ยินเสียงร้องครวญครางดังมาจากทะเลสาบบ้างไหมหนู
ไม่เห็นจะได้ยินเลยเนาะ
อ้าว ได้ยินจริงๆนะจะบอกให้ แล้วเมื่อคืนนี้นะบ้านพักก็ออกไปดูแล้วไม่กลับมาเลยสักคนไม่รู้ไปไหนหมดเลย
ไม่เห็นมีอะไรผิดปกติเลยนี่ครับ
อืมเป็นไปได้ไง รู้ว่าบางทีเขาอาจจะกลับไปแล้วก็ได้ อืม อ่ะขอบใจมากนะจ๊ะ
เฮ้ยพวกเราเอาฟืนมาแล้วเอาฟืนมาแล้ว เฮ้ยเอาฟืนมาแล้วมีอะไรเหรอไม่มีอะไรหรอก
ไม่มีอะไรหรอก
เมื่อคืนนายได้ยินเสียงร้องครวญครางบ้างหรือเปล่า เสียงครวญครางเหรอใช่ งั้นก็ไม่ใช่ความฝันแล้วสิ ยังได้ยินด้วยเสียงร้องครวญคราง
ฮะ ฮาซึยะ
มีอะไรเหรอ
วิทยุของนายอ่ะ
อ๋ออ๋อ
ไปไหนกันไม่ยอมบอกเอ๊ะอะไร สงสัย ฮะเฮ้ย อะไรลอยมา ว้ายโครงกระดูก ช่วยด้วยช่วยด้วยผีหลอกช่วยด้วย
ฮะยายาไปเถอะไปดูกันเถอะไปแล้ว ที่อยู่ตรงนั้นน่ะ ผู้ชายคนเมื่อกี้ คุณลุงคุณลุง เขากำลังจะตาย เฮ้ยแล้ว
ช่วย
ช่วยด้วยหนีเลยช่วยด้วยครับใครก็ได้เฮ้ย
ด้วยช่วยด้วย ครับ
นี่นี่นี่ครับ
เฮ้ยแล้ว ด้วย
ช่วยด้วยครับช่วยเราด้วยครับเฮ้ยทำไงดีถึงนอนเฮ้ยช่วยด้วยครับ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย ขาด้วย เร็วอ๋อ อ๋อ อ๋อ
ฮาซึยะ
อ๋อ
เฮ้ยรีบๆฆ่ามันสิ มัวเล่นอยู่ได้ การจะสร้างเจ้าเดดมูนจะต้องใช้น้ำใจกลางทะเลสาบถ้ามันรู้เรื่องเราจะต้องสูญเสียทุกอย่างเร็วเข้าฆ่ามันซะ
ไอ้เสีย มาหรือยังอ่ะ
ไม่ยังเลยอ่ะ
คาเซีย
คาซึยะ
คาเซีย
เรียกใครไม่ทราบเรียกใครไม่ทราบ
อ๋อ
เฮ้ยแล้ว
ไปไหน
คาซึยะ
คาเซีย
อ่อนอ่อน
น่าแปลก ไปไหนกันหมดนะ ทัศยะ ทัศยะ วิทยุของคัตสึยะ ต้องเกิดอะไรขึ้นแน่เลย
จ้า เอาไว้ มาไม่ทันนะ วิ่งช้าเหลือเกิน หยุดนะ
ออสนี่ ต้องหลอกพี่ฮิโรกิซะแล้ว
อยู่ไหน ไม่มีก็ไม่มีทางนู้น
ใครก็ได้ช่วยเปิดประตูที ฮ่า ฮ่า
ทัศยะ ทัศยะ อยู่ไหนนะ ทัศยะ คาซึยะ
พี่นาโอกิ
พี่นาโอกิครับ
มีอะไรเกิดอะไรขึ้น ฮะ
คุณลุงครับ
พี่นาโอกิ
คุณลุงคุณลุงกลายเป็นโครงกระดูกไปแล้วแล้วครับพี่
ว่าไงนะ
แล้วก็สัตว์ประหลาดครับผม
สัตว์ประหลาดเหรอ
สัตว์ประหลาดวิ่งไล่ตามเรามาครับพี่นาโอกิ
โครงกระดูกก็ไล่ตามเราเหมือนกันครับ
แล้วคาซึยะคาซึยะอยู่ไหน นี่ ตอนนี้
สวัสดีสบายดีหรือเปล่า
ทุกคนออกปฏิบัติการได้เลย ไป
หัวหน้าฮะมีอะไรเกิดขึ้นครับ
นาโอกิติดต่อมาบอกว่ามีบางอย่างเกิดขึ้นที่ทะเลสาบนากาสึนะ
หัวหน้าค่ะ
แล้วก็คาซึยะหายไปด้วย
คาซึยะ
คาซึยะ เฮ้ยอยู่ไหนอะคาซึยะ
คาซึยะ
คาซึยะ
คาซึย
คาซึยะ
คาซึยะ
ะ
มีคาซึยะคนเดียวเหรอที่ได้ยินเสียงร้องครวญครางนั่นน่ะ
ครับพวกเราหลับสนิทเลยครับ
คนที่กลายเป็นกระดูกเขาบอกว่าเขาได้ยินเสียงนั่นด้วยครับ
คนที่ได้ยินเสียงร้องครวญครางก็จะกลายเป็นโครงกระดูกด้วย
รู้สมุนของสัตว์ประหลาดทำให้กลายเป็นโครงกระดูกแล้วกระดูกก็วิ่งไล่ตามพวกเราด้วยครับ
หัวหน้าคะอีกสิบนาทีจะถึงทะเลสาบนากาสึค่ะ
ดีมาก
ช่วยด้วย ช่วยด้วย
ไอ้ก็ช่วยไม่ได้หรอกไอ้ก็ช่วยไม่ได้หรอก
พี่นาโอกิช่วยด้วย
ถ้าดีๆก็เป็นพวกเดียวกันนี่ขอออดหน่อยขอหอมหน่อยขอจูบหน่อยเออน่ารักจังเลย เออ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 
อย่าเข้ามา
จะดุจังเลย
นี่ไม่ไหน คิดว่าตามไม่ทันเหรอนั่นแน่เสร็จ
ไอ้ ไอ้
เป็นไม้หน้าสามเหรอ อะไรจะทำอะไรเหรอ
โอ้ยอามโอ้ยอาม
ไม่โดนหรอกนะ
คาซึยะ
คาซึยะ
ยาช่วยด้วย
นะ
อะไรพวกคิกิ
คาซึยะ
นี่นะคิกิ โอ้ยพวกสมุนโกสมานี่ จะหนีไปไหนฮะ
นี่นะเอาเลยเอาเลยสู้กับมันเลยสู้มัน
ร้ายเด็กเหรอ
สู้เขา
เออ
เขาไปเลย
เอาเลย
เออ นี่นะ
ฮันเตอร์คิว
เฮ้ย
ทางนี้ครับทางนี้ครับทางนี้ครับ
ดีกว่า ทางนี้ครับ
ไม่อยู่แล้วทางนี้
ทางนี้
ครับ
ฮะทางนี้ครับ
ทางนี้ครับ
เฮ้ย โครงกระดูกผู้ชายคนนั้นไง ผู้ชายคนนั้นน่ะจำได้มั้ย
ไม่ใช่หรอกโครงกระดูกอันนั้นนะฉันผลักมันไปกระแทกกำแพงเป็นชิ้นๆแล้วนะ
อาจจะเป็นคนที่หายไปเมื่อคืนก็ได้
มีคนอื่นอีกที่เป็นโครงกระดูกแบบนี้เหรอ
ยามที่บ้านพักเขาบอกว่าเขาได้ยินเสียงร้องก็เลยออกมาดูครับแล้วก็ไม่กลับเข้าไปอีกเลยด้วยอ่ะ
ฮะ กระดูกจะหนีไปแล้วอ่ะ พี่นาโอกิ
คนที่ได้ยินเสียงกระดูกนั้นพวกโกสจะฆ่าหมดทุกคนเลยล่ะ
อ๋อมันคิดจะฆ่าเรานั่นเอง
พวกมันต้องทำอะไรสักอย่าง อยู่ใต้ทะเลสาบนี้แน่
ไม่มีอะไรผิดสังเกตเลยครับหัวหน้าครับ
เซซุโกะ
ค่ะ
ลองสำรวจดูรอบๆทะเลสาบ ว่าตอนนี้มีอะไรผิดสังเกตบ้างไหม
ค่ะ พี่นาโอกิฮะเสียงนี้แหละฮะที่ผมได้ยินในฝันนะฮะ
เสียง กลับดีกว่า
ไปกันเถอะ
ไป
ซาตานโกเน่ เอาไว้แน่เจ้าซาตานโกเน่
เฮ้ยเฮ้ยนี่โอ้โห เฮ้ยช่วยด้วยช่วยด้วยโอ้ยช่วยด้วย
ฮะ
ช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วย ช่วยด้วยช่วยด้วย
เอ๊ะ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 มานี่มาเป็นเพื่อนกันเอ๊ะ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 
เออ เฮ้ยเดี๋ยว
อ้อยอ้อย
มานะเฮ้ย
มาอยู่ด้วยกันดีกว่าเอ๊ะนี่แน่นี่แน่ขอกอดหน่อยขอกอดหน่อยเอ๊ะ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 มาเป็นเพื่อนกันมาอยู่ด้วยกันดีกว่านะนะนะ
เฮ้ย เออ เออ ไม่เอา เอ้ยเอ้ยเฮ้ย เฮ้ย ปล่อยให้พ้นนะ
อ้อย
รู้แล้ว ถ้ากลายเป็นโครงกระดูก จะเคลื่อนไหวตามที่ซาตานโกเน่สั่ง
เจ้าสัตว์ประหลาดเดดมูนที่เติบโตอยู่ก้นทะเลสาบบัดนี้ได้เวลาของเจ้าแล้ว จงไปเดี๋ยวนี้เจ้าเดดมูนไปจัดการกับมันซะ
หัวหน้า ยิง ยิง เอาละไปกันเลย พลังรัศมีมรกต แปลงร่างเป็นยอดมนุษย์ จัมโบ้นาย
เมื่อกี้ไม่มีมาได้ยังไง
อันตรายยอดมนุษย์จัมโบ้ไน ของเหลวที่เดดมูนปล่อยออกมานั้นสามารถละลายทุกสิ่งทุกอย่างได้
เฮ้ยมา
เฮ้ยเฮ้ยระวัง คุไปโอบะโจมตีได้
ครับ
เอาค่ะ
เซสโก
ค่ะ
เอาละตาฉันบ้างแล้วพี่ พลังแสงแฟลชเชอร์
ก็ อะไรอะช่วยโอ้โห
เฮ้ยเจ้ายอดมนุษย์จัมโบ้นาย ข้ายังไม่แพ้เจ้าง่ายๆหรอกจะบอกให้ ยอดมนุษย์จัมโบ้นายฝากไว้ก่อนเถอะแล้วข้าจะย้อนมาล้างแค้นกำจัดเจ้าให้ได้
เฮ้ย
เฮ้ยหยุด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 หน่อยครับ
หน่อยครับ
เฮ้ย ฮะพี่นาโอกิ พี่นาโอกิ
เฮ้ยพี่ดาวครับ
หยุดก่อนนะไปด้วยคนสิครับ
ได้รถแล้ว
ถ้าคิดโบกรถนั่งแล้วก็ เสียใจนะจ๊ะไปก่อนละ
ได้ค่ะ
ขอไปด้วย
ครับ
ด้วยครับ
ไปด้วยคนสิครั
ครับหยุดก่อน
บ พวกผมกันครับ
ครับ
ตามไม่ทันแน
พี่นาโอกิ่ครับรอด้วยครับ
มาเลย
静かな竜神村に突如異変が起こった。連絡を受けたパット隊はバモス一世二世の出動を開始。だが村に待っていたのは怪獣スケルトンであった。空を飛び水面を走るバモス一世二世の活躍にご期待ください。